อำเภอเวียงป่าเป้าเป็นอำเภอน้อยๆ ตั้งอยู่ในกลางหุบเขา เป็นอำเภอที่มีประวัติและตำนานอยู่หลายเรื่อง เป็นอำเภอที่ใผได้เข้ามาอยู่ก็จะติดใจในธรรมชาติ บ่อยากจากไปไหน ดังชื่อของเมืองโบราณที่ว่าเวียงกาหลง สำหรับวันนี้ผมจะปาทุกท่านมาฮู้จักกับอำเภอเวียงป่าเป้าหื้อนักขึ้น ในประวัติและตำนานที่ถือได้ว่าเก่าแก่ที่สุด ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดเมืองเชียงราย และสยามประเทศของเฮา นั่นคือประวัติและตำนานของวัดพระธาตุแม่เจดีย์ สำหรับวัดพระธาตุแม่เจดีย์ได้ก่อสร้างขึ้นโดยพระเจ้าอโนรธามังช่อ เป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรพุกาม ราวปี พ.ศ. 1583 หรือ 981 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่พระองค์จะขึ้นครองราชย์ พระองค์มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก พระองค์ได้แต่งตั้งคณะทูตไปอัญเชิญพระไตรปิฎก พระบรมสารีริกธาตุ และพระแก้วมรกตจากเมืองศรีลังกา ระหว่างเดินทางกลับ ข้อความในราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาบันทึกไว้ว่า เรือของคณะทูตได้ถูกพายุพัดหลงไปยังปากน้ำบันทายามาศของอาณาจักรกัมพูชา จึงถูกยึดเรือไว้ พระเจ้าอโนรธามังช่อ จึงได้แต่งตั้งคณะทูตไปเจรจาขอคืน แต่กลับถูกปฏิเสธ พระองค์จึงยกทัพไปอีกครั้ง และได้พระบรมสารีริกธาตุกับพระไตรปิฎกกลับคืนมาเต้าอั้น เมื่อเดินทางมาถึงดินแดนแถบอำเภอเวียงป่าเป้าในปัจจุบันนี้ พระองค์ได้หยุดพักทัพที่บริเวณเนินเขาของดอยหลวง ซึ่งเป็นเมืองโบราณของเวียงกาหลงในปัจจุบันนี้ครับ ครั้นยามค่ำพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นแสงลอยขึ้นจากฟากดอยอีกฟากหนึ่ง โหรทำนายว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ด้วยมหาศรัทธาที่พระเจ้าอโนรธามังช่อมีต่อพระพุทธศาสนา จึงทรงหื้อทหารไปสำรวจและก่อสร้างเจดีย์รูปทรงพม่าขึ้น บนเนินที่เห็นลำแสงขึ้นนั้น เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ให้ผู้คนได้กราบไหว้บูชา การก่อสร้างใช้เวลาร่วม 2 ปีจึงแล้วเสร็จในปี พ.ศ. 1585 ในระหว่างก่อสร้างนี้ พระองค์ได้หื้อทหารขุดคูล้อมรอบที่พัก เพื่อสร้างป้อมปราการป้องกันศัตรูและสัตว์ร้ายต่างๆ โดยป้อมปราการที่ขุดบ่ได้เป็นรูปทรงเรขาคณิตแบบเมืองทั่วๆ ไป แต่คูดินและกำแพงที่ขุดนั้นรูปทรงเหมือนปีกา ทำให้ผู้ที่เดินทางผ่านไปมาเจอคูดินล้อมรอบนี้ หากบ่ชำนาญอาจทำให้หลงทางได้ จึงทำให้เป็นที่มาของชื่อเวียงกาหลง และตอนนี้เรามาย้อนดูตำนานวัดพระธาตุแม่เจดีย์พร้อมกันเลยนะครับ ซุ้มประตูวัดครับ เมื่อเดินผ่านซุ้มประตูเข้ามาทางด้านซ้ายมือจะเป็นพระอุโบสถตั้งอยู่บนเนินสูงมีบันไดนาคจำนวน 23 ชั้น บริเวณภายในวัดพระธาตุมีพระแม่ธรณีสำหรับบูชาช่วยค้าขายร่ำรวย พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ องค์พระธาตุแม่เจดีย์ เป็นสถาปัตยกรรมแบบพม่าโบราณ เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำสีทอง ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมซ้อนเป็นชั้นๆ มีบันไดพญานาคทั้งสี่ทิศ บริเวณมุมทั้งสี่ด้านประกอบด้วยสิงห์ ทางเข้าพิพิธภัณฑ์พระเครื่องและวัตถุโบราณ บริเวณด้านหลังองค์พระธาตุและหน้าหอพระทองคำ เดินลึกเข้าไปด้านในเพื่อกราบขอพรพระทันใจ บริเวณด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์จะเป็นหอพระทองคำ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งและสิงห์สาม ซึ่งเป็นพุทธศิลป์สมัยเชียงแสน พระครูไพบูลย์พัฒนาภิรักษ์ ท่านก็ได้นิมิตถึงพระครูรูปหนึ่ง ชื่อครูบาแสงมา ท่านได้เล่าถึงความเป็นมาของวัดร้างแห่งนี้ พอตื่นขึ้นมา ท่านได้ถือจอบและไฟฉายไปบริเวณ ที่ครูบาแสงมาบอกไว้ เมื่อขุดลงไปจึงพบพระพุทธรูปทองคำสิงห์หนึ่งและสิงห์สาม เครื่องสำริด สร้อยสังวาลทองคำ กำไลยก กำไลสำริดต่างๆ พร้อมทั้งพระเครื่องและโบราณวัตถุอีกจำนวนหนึ่ง บริเวณภายในหอพระทองคำ มีตู้จัดแสดงพระเครื่อง และข้าวของเครื่องใช้โบราณต่างๆ ประตูโบราณศิลปะเขมร บริเวณทางเข้าพิพิธภัณฑ์ บริเวณโซนแรก มีตู้จัดแสดงพระเครื่อง และรอยพระพุทธบาทจำลอง บริเวณโซน 2 มีตู้จัดแสดงเครื่องราชูปโภค และอาวุธโบราณ เทวรูปพระนารายณ์และพระลักษมี บริเวณโซน 3 มีตู้แสดงเครื่องปั้นดินเผาโบราณ แก้วสารพัดนึก และงานศิลปะอันเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เศียรพระโบราณ พระพุทธรูปหยกขาว ศิลปะพม่าผสม สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ศิลปะบนฝาผนังทางขึ้นบันได บริเวณชั้นบนมีตู้แสดงเครื่องปั้นดินเผาโบราณ และเครื่องปั้นดินเผาลวดลายเวียงกาหลง ห้องสุดท้าย ประดิษฐานรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์สามารถมองเห็นวัดเวียงกาหลงเมืองโบราณ จุดชมวิวด้านหลังอาคารพิพิธภัณฑ์ สามารถมองเห็นเขื่อนดอยงู พระงามปางประทานพร และพระธาตุม่อนพระเจ้าหลาย